อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์ครับเพื่อนๆครับ พบกับ Sunday Coffee นะครับ คลิปที่ไม่มีสาระนะครับ แล้วก็วันนี้จะรู้หาสาระเจอหรือไม่ ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ จริงๆเนี่ยมีเรื่องเล่าหลายๆเรื่อง แล้วก็จริงๆคิดจะตั้งหัวคลิปว่าจับฉ่าย เพราะมีเรื่องค้างคาใจที่จะเล่าตั้งแต่การทำท่อของเจ้า ซีรีส์เจ็ด เอฟ ศูนย์ สอง ของผมเนี่ยที่ไปแก้ท่อมารอบที่สองให้เสียงมันเบาลง ไม่ใช่อันแรกมันไม่ดีนะครับ แต่รู้สึกว่า character รถมัน มันมันไปอะขับแล้วมันมุดซ้ายมุดขวามุดซ้ายมุดขวารู้สึกว่าแม่งแม่งเสียบุคลิก เอ่อไอพี่อาร์ตคนเดิมไออีตาอีตาอาร์ตคนเดิมเมื่อสมัยเรียนหนังสือแม่งกลับมาสิงร่างใหม่เว้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยอย่าเลย ลดตัวเองลงนิดนึงก็เลยไปบอกเฮียหวกที่ สี่สองหนึ่ง Header นะครับให้ปรับเสียงลงนิดนึงเฮียแก้น่ารักมากครึ่งวันครับปรับเสียงจูนใหม่โอ้ พึงพอใจเป็นอย่างมากครับ ยังมีเรื่องเล่าของเจ้า Galaxy เอ่อ Z Flip สาม Z โฟร์ สาม ที่ออกมาใหม่หน้าจงหน้าจอมาแต่ก็ดูมาดูมาแล้วเออคนแม่งรีวิวกันทั่วประเทศแล้วล่ะผ่านมาสี่วันแล้วเนี่ย โดยเฉพาะคนที่เป็นบล็อกเกอร์ที่เข้าถึงแบรนด์มากกว่าผม ก็เลยเออแล้วไม่เล่าคงไม่ต้องคุยแล้วละมั้งทำไปทำมาอืมก็เลยเออไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนชื่อคลิปใหม่ครับ Sunday Coffee วันนี้เราจะมาเปิดรับสมัครนะครับหน่วยกล้าตายไม่ใช่นะพูดงี้ก็ดูแรงไป เอาชื่อว่าอะไรดี รับสมัคร คนใจถึงนะครับที่จะมาเล่นกับผมกับโปรเจกต์ ซีรีส์ ห้า f10 Kelleners Complete Car ครับเนื่องด้วยคลิปที่ผมไปถ่ายเนี่ยตอนไปเปลี่ยนล้อแม็กเจ้า เอฟ ศูนย์ สอง ที่ น่าจะยังตัดไม่เสร็จนะฮะตอนนี้ ก็ไปเห็นชุดแต่ง Kellener แม่ง complete set มันชุดสุดท้ายของโลกหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแบรนด์ Kelleners Sport นั้น เอ่อมียุคยุคก่อนเนี่ย เพื่อนผมนะฮะเป็นคนเยอรมันเนี่ยก็เป็นเจ้าของแบรนด์ Oliver Shoes เนี่ยก็ทำนู่นนู่นนี่แล้วก็นำเข้ามาขายในเมืองไทยนะครับผ่านท็อปฟอร์มที่ส่งให้ ยู บี อาร์ จี ออกไปออกงานมอเตอร์โชว์มอเตอร์โชว์ใครทันยุคนู้นจะมีบูธ Kellener กับ Carlson นะครับติดกันของ บี อาร์ จี เป็น Complete Car ที่สั่งจากเมืองนอกมาแล้วมันจะมีชุดสปอยเลอร์ที่เหมือนกับเป็น spare และเหมือนจะเป็นชุดที่เขาทำสำรองไว้สั่งมาเก็บสำรองไว้เนี่ยอยู่ที่อยู่ในเจ็ดไทยนะครับรามอินทราใหม่ๆยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยอยู่ประมาณสามชุดนะครับคือหนึ่งตัว f10 กันชนหน้าไม่ใช่ M Sport f10 ชุดที่มาพร้อมกับ M Sport Package แล้วก็ BMW Series สาม เอฟ สามสิบ นะครับ ที่มากับกันชน standard ไม่ใช่ M Sport เฮ้ย มามีของครบชุดนะครับ สปอยเลอร์รอบคันนะครับ grille ที่เป็นโครเมียมนะครับ กล่องจูนนะครับ เพิ่ม ห้าสิบ ม้านะครับ ของเครื่องเกือบทุกรุ่นที่มีอยู่ของ f10 แล้วก็ เอฟ สามสิบ พรม พื้น หัวกง หัวเกียร์แป้นเหยียบปลายท่อ โอ้โห แม่งได้ complete car หนึ่งคัน แต่ผมนะฮะ ไม่มี f10 แหละ แล้วก็เรายืม f10 ของพี่ป๊อปนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักของเราเนี่ยมารีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน How to ซื้อ f10 อย่างไรไม่ให้เจ็บ คิดจะซื้ออีกคันมานั่งปั้น แต่ก็รู้สึกว่าอารมณ์มันไม่ได้ ก็เลยเปิดรับสมัครครับ เพื่อนๆท่านใดมี f10 แล้วพร้อมจะโยนเงิน สามแสน ให้ผมไปละเลงเล่น กับการทำโปรเจกต์ Kelleners Sport นะครับ หรือหรือใครไม่มีรถ เฮ้ยพี่ผมเอา ผมมีงบให้พี่เลยล้านกว่าบาท พี่ไปดูรถมาให้ผมคันนึง พี่ไปบูรณะไปเก็บงานมาให้ผมเหมือนสูตรที่พี่ทำนะแล้วก็ทำเป็น Kelleners Sport Complete Car ให้ผมเลยล้านกว่าบาทนะครับ รายละเอียดคุยกันได้หลังไมค์ ใครสนใจนะครับ inbox มานะครับ รับหนึ่งคันเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขใดก็ตามนั้น มีรถอยู่แล้ว หรือว่าให้ผมหารถให้ ทั้งหมดทั้งมวลรวมกันเนี่ยรับแค่คันเดียวเพราะว่าสปอยเลอร์เหลืออยู่ชุดเดียว แต่กล่องนั้นมีหลายชุดหลายเครื่องแต่สปอยเลอร์เหลือชุดสุดท้ายนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมืองนอกนั้นยังมีอยู่หรือเปล่า แต่ประเทศไทยนั้นเป็นชุดสุดท้ายของประเทศ ก็มาลองดูครับ พร้อม inbox มานะครับที่เพจนะครับ เช่นเคยนะครับ inbox มาคุย inbox มาสอบถามข้อมูลได้นะครับ budget ประมาณ สามแสน up นะฮะ สามแสน up รวมทุกอย่างนะฮะ ถ้ารถคุณมาสีไม่ดีก็ต้องมานั่งเก็บสีก่อน แล้วก็ใส่สปอยเลอร์เข้าไป ถ้ารถคุณมาสีดีอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะแค่ขัดชักเงาลบรอยเฉยๆ รถคุณมาสภาพมันไม่สมบูรณ์ ผมก็จะต้องไปเก็บงานให้ก่อนนะครับ ช่วงลงช่วงล่างมีหลวมไหมตรวจเช็คตรวจสอบที่น้ำมันคงน้ำมันเครื่องซีลเซิร์ต่างๆ run ระบบนะครับ ว่ามีอะไรให้ต้องซ่อมก่อนหรือไม่ แต่บอกได้เลยว่าโปรเจกต์นี้จบไปแล้วคุณจะได้ f10 Kelleners Complete Car ที่ช่วงล่างแน่น เครื่องยนต์สมบูรณ์ในงบประมาณที่ต้องกล้าจ่าย เพราะว่าบอกเลยว่าอันเนี้ยเหงาเบื่อใครที่แฟร์พอใครที่พร้อมนะครับ ติดต่อมาครับ แล้วเราจะไปสนุกกับ Kelleners Sport ด้วยกัน ส่วนใครคิดว่า อืมทำเองก็ได้ ไม่ต้องคือพูดตรงๆนะ ไม่ได้ทำเพื่อหวังค่าแรงตัวเอง แต่ทำเพราะแม่งอยากสนุก แต่การสนุกอ่ะมันก็ควรจะไม่ขาดทุนตัวเองใช่ไหม แต่ใครที่คิดว่าเฮ้ยผมมีเวลาผมทำได้เหมือนกัน ผมละเอียดพอกัน ไปซื้อชุดแต่งนี้ได้เลยครับ ที่ยูไนเต็ดไทยนะครับ รามอินทรานะครับ เข้าไปเลยครับ โทรไปก็ได้ครับ บอกว่าเฮ้ยผมสนใจดูคลิปพี่อาร์ตมานะครับ กับสปอยเลอร์ Kelleners Sport นะครับสำหรับ บี เอ็ม Series ห้า F10 หรือ Series สาม เอฟ สามสิบ บอกเขาแค่นี้เขารู้เลยครับ เพราะเขาเหลืออย่างละ หนึ่ง ชุดเท่านั้น ส่วนกล่องนะครับมีครบเลยไม่ว่าจะเป็น ห้าสองศูนย์ ดี ห้าสองศูนย์ ไอ ห้าสองแปด ไอ ห้าสองห้า ดี ครบหมด ซึ่งกล่องเนี้ยมันใส่ได้หลาย ๆ รุ่นนะครับ ใส่ซีรีส์สามได้ปะวะ ได้ซีรีส์ได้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 เยอะอ่ะนะ ก็ตามตามนี้แล้วกัน ไปทำเองได้ครับ แต่ถ้าเกิดคนขี้เกียจทำนะครับ หรือโดยเฉพาะช่วงนี้ FC inbox มาเยอะมาก โดยเฉพาะเอ่อเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ไว้ใจผมที่เห็นคุณค่าของผมนะครับ มาปรึกษาปัญหาต่างๆนะครับ แล้วก็ช่วยได้เท่าที่เราช่วย ตรงไหนช่วยไม่ได้ก็ก็ต้องขอปล่อยผ่านไป อย่างบางคนเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งคุยกันมาคือแบบพี่ครับรถคันนี้แม่งดีไหมครับ <laughs> จะไปรู้เหรอ <laughs> คือรถไม่ได้ผ่านมือเราถามว่าดีไหมพี่ครับซื้อได้ไหมก็ไม่รู้ไงคนถามเขาก็ขำว่าเออใช่พี่ก็พูดถูก แต่เอาเป็นว่าใครที่ไม่สะดวกทำเอง ใครที่คิดว่าเฮ้ยฉันมั่นใจพี่อาร์ตหรือว่าคุณอาร์ตน้องอาร์ตนะครับอาจจะเป็นผู้ใหญ่หลายๆท่านที่เป็น FC เนี่ย ก็พบว่าเป็นผู้ใหญ่หลายๆท่านนะฮะที่ที่น่ารักมากๆนะครับ ตามรอยไปทำกันในหลายคลิป อยากให้ผมทำให้นะครับ inbox มาครับ แจ้งครับ แต่บอกเลยว่า สามแสน up แน่นอน เพราะสปอยเลอร์รวมกล่อง รวมล้อรวมยางเนี่ย ก็ไป สองแสน กว่าเหยียบ สามแสน แล้วนะครับ ช่วงล่างคุณยังไม่ได้ทำ ช่วงล่างนี่หมายความว่าชุดโหลดนะฮะ โหลดไม่โหลดเดี๋ยวคุยกันรายละเอียดได้ แต่อย่างน้อยเนี่ยโช้คเดิมคงไม่ไหวแล้ว อย่างน้อยต้องเป็นโช้คแต่งขึ้นนิดนึง สปริงโหลดนิดนึง strut ปรับเกียร์หรือไม่ อันนั้นรายละเอียดคุยกัน strut ปรับเกียร์แสนกว่า Bilstein บี แปด บวกสปริงไอบัก ก็ หกเจ็ดหมื่นแล้วนั้น ทุกคนรู้ราคาอยู่ราคากลางมีอยู่ และช่วงล่างเดิมคุณต้องแก้ไข ผมต้องเปลี่ยนลูกหมากต้องเป็นรันอะไรให้หรือเปล่า น้ำมันเครื่องมีรั่วไหมน้ำมันมีมีรั่วไหม แล้วก็นู่นนั่นนี่นะครับ ท่อนงท่อยองมะยางว่าน้ำเสื่อมหรือยังสายพานเสื่อมหรือยัง ให้ผมดูให้หรือเปล่า อันนั้นก็คุยรายละเอียด ดังนั้นเลยบอกว่าสตาร์ทเนี่ยสามแสน up อยู่แล้ว ล้อยางชุดแต่งกล่องนะครับพรมเพิ่มนู่นนั่นนี่ detail ทั้งหลายแหล่ ดังนั้นนะครับ อยู่ที่รายละเอียดในการคุยกันเลยบอกว่าสตาร์ทสามแสน up นะครับ อย่างที่บอกไป ใครอยากใครคัน ทักมาครับ ผมว่างผมทำให้คืออยากทำนี่แหละเหงา แล้วก็เรื่องของเรื่องเนี่ย ช่วงนี้ยังไม่รู้จะเล่นรถอะไรดีเนาะ เพราะว่า เอฟ ศูนย์ สอง เนี่ย อี พี แปด นะครับ ใส่ล้อเสร็จแล้วเนี่ย ตัดต่อกำลังจะเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวคงลงหลังจากเนี้ย ภายในสัปดาห์หน้าเนี่ย ไม่รู้จะเป็นวันอังคารหรือวันพฤหัส แล้วก็หมดแล้วอ่ะ น้องวู่วามก็ทำเสร็จหมดแล้วนะ แต่คลิปยังลงไม่หมด แต่ว่าทำเสร็จหมดแล้ว แล้วก็มีเพื่อนๆอยากได้เอ่อ Audi นะครับ Audi ก็แอบสนใจอยู่ แต่ว่ายังยังไม่ถึงจุดนั้นแหละ ยังดูจังหวะก่อนศึกษานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้คลิปออกมาเนี่ย ให้มันสมบูรณ์นะครับ เราไม่ได้ทำส่งเดช ไม่ได้อยากจะได้ยอดวิว ซื้อทำซื้อทำหยิบมโนมั่วๆพูดมั่วๆ ไม่ใช่ ไอ้พูดผิดนะมีบ้างด้วยความไม่ตั้งใจ แต่ไอ้ ไม่ใช่คนที่ทำสไตล์เรียกยอดคลิปไงเอ้ยเรียกยอดไลค์ไง ก็เลยจะเป็นสไตล์ที่ทำแล้วอยากจะให้ คนทำสนุก คนดูสนุกนะครับ ขอลาผมนิดนึง ดังนั้นระหว่างนี้นะครับ <laughs> f10 เนี่ยมันมีของเล่นรออยู่แล้ว ทักกันมาได้ครับ ส่วนวันนี้นะครับ สวัสดีวันอาทิตย์ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคนอยู่บ้านกับครอบครัวนะครับ Stay home stay safe ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าบอกเลยว่าของดีๆมันๆนั้น อัพรอให้คุณมาเสพนะครับ ที่ช่องนี้ครับ Lifestyle ไอ ที กับพี่อาร์นะครับ ยังคงไม่เปลี่ยนชื่อ เอ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี บาย